ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขายายเที่ยงนะคะ เมนูแรกของเราวันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูทอดน้ำปลา เรามานอนตรงจุดของททบ5นะคะ อากาศดีมาก มาวันนี้ฝนตกแล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นๆ เราก็มาถึงกันประมาณ 4:30 จัดของเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำเมนูอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ หมูทอดหมักซอส เราก็มาทดลองนอนเต็นท์รถของเรา เอ้ยไม่ใช่สิ เราก็มาทดลองนอน แคมปิ้งคาร์ของเรา เรามานอนก็ดูว่าจะเผื่อจะมาปรับปรุงทำอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราทำเมนูต่อไปอันนี้เราก็หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ เมนูต่อไปนะคะ เมนูที่2ก็จะทำผัดพริก หมูผัดพริก รู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้น ตั้งแต่คุณแอนทำครัวให้ใช้เนี่ย
เลยเนี่ย กูยังไม่ได้กิน
ผัวบ่นเลยยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวได้กินฝีมือเมียแน่วันนี้ เมียทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะ ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นหรอกนะเนี่ย
ไม่เห็นหัวนะ หัวหายเนี่ย
เอ้า ถูกดิกูหมดกัน หัวหายอีก แต่เมื่อกี้เห็นหน้าปะเพราะเห็นหน้าปะ
เห็นแต่ปาก
ใจกล้องหลังถ่ายไงมองไม่เห็นตัวเอง ออกมาแคมปิ้งเนี่ยทำกับข้าวให้ผัวกิน แต่เวลาอยู่บ้านกับข้าวถุง ทุกวัน แม่บ้านถุงพลาสติก โอเคไหม อร่อยไหม กับข้าวถุงพลาสติกอร่อยไหม สนั่นไป8บ้าน เตาแก๊สมันเล็กไฟมันไม่ค่อยแรง โอ้สว่างใช้ได้ เสร็จแล้วจ้า พร้อมทาน รู้ได้ไง
จะดี
เสร็จแล้ว หมูทอด หมูทอดซอส มันก็เหมือนหมูรวนกันนะเนี่ย เหมือนไม่ใช่หมูทอดเลย โอ้ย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 ตกใจหมดเลย
นี่ก็ระวัง
อร่อยไหมลูก อร่อยครับ อยากกินอีกครับ ขอกินอีกหน่อยได้ไหม ผมอยากกินอีก อ่ะ ลูกอ่ะ อร่อยไหม อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย ผมอยากกินอีก ขออีกได้ไหม พอแล้ว เปลือง เดี๋ยวกินแล้วเก็บของเก็บปิดประตู โอ้โห โอ้เอาหอน หอนไปอีกเอาไปอีกหนึ่ง
กินเนี่ยไม่ชอบไปกิน ไม่ได้ไป
ก็ได้เวลาต้องนอนกันแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้เปิดแอร์เพราะว่าอากาศมันหนาว ก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ อากาศมันเย็นก็เลยไม่ก็ใช้พัดลมเอา พัดลมตัวนี้ วันนี้เราก็นอนบนรถปาเหลี่ยมของเรา ถึงเวลาที่เราต้องลาตรีสวัสดิ์และสวัสดี ปิดไฟก่อน ลืมปิดไฟ ปั๊บ เอาปิดเลย เช้านี้คือแบบว่าลมแรงมากหนาวแล้วก็มีหมอกมองไม่เห็นวิวเลยค่ะ <coughs> อากาศดีดี อยู่บ้านเราหนาวโคตรเอ้ยไม่ใช่สิอยู่บ้านเราร้อนโคตรมาอยู่นี่เจออากาศหนาวโอ้ยประเทศไทยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ลมสุดยอด นี่เราก็มาจัดอาหารเช้าให้คุณสามีกิน สามีต้องการไข่2 ฟอง โอ้โห ลมก็แรงฝนก็มา แรงลมแรงลมแรง นี่ ลมมันมายังไงเนาะ หายแล้วผัวกูเป็นหมาไปแล้ว เมื่อวานมาถึงอุตส่าห์บอกลมไม่แรง โอ้โห วันนี้เจอลมสมใจไป แต่ไม่มีอะไรแรงเท่าภูทับเบิกแล้วล่ะ ผาหัวสิง อันนั้นสุดๆของชีวิต นอนไปเสียวไป อยากจะลงก็ลงไม่ได้ วันนี้เดินทางมาที่เขายายเที่ยงมาทดลองนอนบนรถของเราเป็นครั้งแรกนะคะ เราก็จะได้รู้ว่ามันควรที่จะต้องปรับปรุงตรงไหน เพิ่มตรงไหน ปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องปรับ อีกหลายอย่างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คุณสามีมองหน้า <laughs> แค่นี้กูทำไม่พออีกใช่ไหม ยังให้กูปรับอีก นะ มันก็ยังไม่ค่อยชินกับการใช้ ชีวิตใน บนรถแคมปิ้งการใช้ลิ้นชักก็จะต้องไปปรับตัวนิดนึงนะคะ เราก็ขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวเดินทางกลับกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย หมดกัน หมดกัน สตาร์ทไม่ติด